เออเออไปเราไปซื้อปืนก่อนตอนนี้เราต้องเอาเอาโรงเรียนพวกแม่งนั่นอ่ะ แล้วน้องไปไหนเนี่ย
เออเออโอเวอร์พี่
ไม่ได้ทำอะไรคุณนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมไม่ทำอะไรนะ
เจนนะเจนนะครับคุณ
ผมใจเย็นครับใจเย็นครับผมมาซื้อถุงยางครับพี่ผมไม่ทำอะไรเลย
เจนเจนครับพี่ผมผมมาซื้อถุงยางครับพี่
จำไว้นะพื้นที่ไม่ปลอดภัยแทงได้หมดนะ
เออเออขอโทษครับ
ครับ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 พี่ครับมีถุงยางขายไหมครับ
ไปด้วยครับ โอ้
ผมขับรถไม่เป็นครับขับหน่อย
มึง
ขับให้หน่อยขับให้หน่อย โหลโหลขับให้หน่อย
ครับขึ้นมาขึ้นมา
คุณขับรถอะไรของคุณนะเมื่อกี้ เฮ้ยไปเลยไปเลยโรงเรียนเขาโรงเรียนเขาใจเย็น
อุ้ยเอา ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ไปไหนหรอก
ไอ้โหลไอ้หมวกกันน็อกมึงผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่ครับ
มากูให้เงินน้อง ลองดู
อุ้ยสิบล้านเลยเหรอพี่
ใช่ใช่มึงอย่าปากดีเด็กเคี้ยถ้ามึงไม่อยากตัวใสอะไอ้สัตว์
โอ้โห
แม่ง
มัน
ซูบจัดอะกูผอมซูบจัด
กวนก็เรื่อง
รถ รถรถผมโคตรแรงพี่รถผมโคตรแรง
กวนก็เรื่องของผม
รถผมโคตรแรง
ไปดิไปดิ ทำไมเออเออมันแรงแรงโอ้โหรถยังช้าเลยน้องพี่ขับเองมา เออได้รถได้รถจอดจอดจอดเอารถคันนี้
รถจะระเบิดอะ โอ้โห เหี้ยรถโคตรแรงอะ โอ้ยอีกคุย อย่ายิงครับอย่ายิงครับอย่ายิง นี่แน่นี่แน่นี่แน่
A few moments later.
ไว้ไว้มาเล่นมาเยอะเลยเดี๋ยวเข้าไปหาในร้านก่อน ไปเอาเอาประตูประตูประตูอีแยะไปหลังร้านก่อนละกันเฮ้ยเอาเฮียสะดุดที่มดลม
เอาเพื่อนกูหาย
ถอดถอดสูทถอดสูทเลยถอดเสื้อเลยถอดเสื้อเลยเดี๋ยวมันรู้ ถอดเลยถอดเลยถอดช็อปถอดช็อปโดนด่า ไม่ได้ทำอะไรคุณนะ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมไม่ทำอะไรนะ
เจนนะเจนนะครับคุณ
ผมใจเย็นครับใจเย็นครับผมมาซื้อถุงยางครับพี่ผมไม่ทำอะไรเลย
เจนเจนครับพี่ผมผมมาซื้อถุงยางครับพี่
จำไว้นะพื้นที่ไม่ปลอดภัยแทงได้หมดนะ
เออเออขอโทษครับ
ครับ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 พี่ครับมีถุงยางขายไหมครับ
รถรถคันนี้โคตรแรงอะพี่แรงกว่ารถผมอะ
พี่ผมจ้างพี่แสนหนึ่งพี่ไปส่งผมอินหน่อย
ทำอะไร
พี่ไปส่งผมอินหน่อยพี่ไม่ต้องพูดมาก พี่ไปส่งผมอิน
เอาน้ำกันไหม
ถ้าพี่ไม่พอใจพี่จอดรถแล้วพี่เอาผมเลยมา เอออย่าให้พูดมากไอ้สัตว์มึงเอาไหมมึงเอามึงมึงจอดรถดิ จอดรถดิกูจะเดิน จอดรถดิกูจะเดิน ไปพี่พี่ลงไปกับผมเลยพี่ พี่ลงไปกับผมดิ เฮ้ยน้องน้องรู้ดิน้อง
ไปแลกขาวแลกขาว
มีพี่มีสิบล้านอันเลยพี่
พี่ผมมีผม
อ่ะมีเท่าไหร่นะ
มีห้าร้อยอันพี่
เรียงหมดเลยเท่าไหร่เท่าไหร่
สิบสองล้านพี่
มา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 ตู้เลยมาตู้มาตู้มาตู้มามาถอดช็อปเล่นเลยเอ้ยถอดช็อปเลยถอดช็อปเลยมาถอดช็อปถอดช็อป
กูไม่มีหรอกไอ้โก้ ไปแล้ว ผมไม่อยู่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  ผมไม่อยู่พี่ผมไม่อยู่
น้องน้องน้องชายน้องชาย
ป้าพี่ว่า
เอาแม่งเลยไป
เออผมโคตรเหม็นขี้หน้ามันนะพี่ มันฆ่าผมเมื่อกี้อะพี่เอาแม่งดิ ไอ้เชี่ยไปทิ้งกูไปแล้ว
ตายเพราะมึงไงน้องชายไป
ผมมีเงินอยู่ในบัญชีกับร้อยล้านเลยพี่
เออเออไปเราไปซื้อปืนก่อนตอนนี้เราต้องเอาเอาโรงเรียนพวกแม่งนั่นอ่ะ แล้วน้องไปไหนเนี่ย
เงินเออเงินโอเวอร์พี่ มาแล้วฮะเสร็จแล้ว
เดือนที่เหี้ยอะไรฝากฮะไม่ใช่หลายรอบแล้ว
เออเลือดน้ำเชี่ยอะไรกู
รู้มือเว้ยรู้มือรู้มือเฮียพวกกา
อยู่นี่อยู่นี่
ถล่มคนทั้งเรียน
ไม่จะไปใช้เขาทำไมล่ะ
ดูแป้ง เอาไอ้เกียนี่ก่อนเลย
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยพี่ใจเย็น
ได้ได้ค่ะพี่มีไหม
แร่ฟาดหัวมึงอะ
ขอเงินมาได้ไหม
อืม อืม
ไอ้กูใจเย็นเฮ้ย
อ๋อเขารู้เขารู้ สวยงาม
อยากสามเอ็มครับ
อ่าไม่ไม่มีเพจ
ฮัลโหลครับผู้หญิง
ว่าไงมีอะไรพูดมาเลยครับพูด
อันอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เขาเป็นแอดมินพี่เอ้ย
สาระพี่ก็จะถามอะไรหรือเปล่าถ้าถามถามมาเลยสาระ
พี่มึนเลยเนี่ยเขาเป็นแอดมิน
เอ้ยกูรั่วเอิร์ธหนีเอิร์ธ ไอ้สัตว์
ไอ้ชื่อกูโดนแบน
เธอบอกว่ารักให้หนูได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยทำน้ำตาหนูไหลลินที่พี่พูดไปหนูก็เลยไม่อินก็วอนให้หนูเชื่อกัน เรื่องอดีตช่างมันเธอตอนนี้อยู่ข้างกันให้รู้ไว้ว่าหนูสำคัญที่บอกว่ารักให้หนู